รางวัลกันดีกว่า แต่ก่อนที่เราจะไปประกาศรางวัลชนะเลิศนะคะสำหรับการประกวด KPOP Cover Dance contest by KTO ในปีนี้นะคะ เรามาประกาศรางวัลพิเศษกันก่อนดีกว่า ซึ่งรางวัลพิเศษของเรานั้นมี สาม รางวัลด้วยกันนะคะ โดยรางวัลแรก นั่นคือ เอ็ม วี พี of Random Dance นะคะ กับเงินรางวัล ห้าพัน บาท ไหนใครคิดว่าเป็นตัวเอง มีไหม มีไหม เดี๋ยว เต้นเหรอ อ่ะ ใครคิดว่าเป็นตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ารางวัล Random Dance จะเป็นของใครดูที่หน้าจอกันเลย และสำหรับรางวัลนี้ได้แก่ ได้แก่ ใคร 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 เอ็ม วี พี of Random Dance คนนี้ มาค่ะ มาค่ะ ขึ้นมา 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 ขึ้นมาบนเวทีเลย เต้นไม่หยุดทุกเพลง K-pop T-pop กินเรียบ ต้องยอมเขาจริงๆนะคะ ได้เงินรางวัล ห้าพัน บาทค่ะ และสำหรับในโอกาสนี้นะคะ ต้องขอเรียนเชิญคุณลีซังอู ผู้อำนวยการองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาหลีประจำประเทศไทย ได้เกียรติขึ้นมอบเวที ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณลีซังอูค่ะ ซึ่งจะได้ทำการมอบรางวัลนะคะ เอ็ม วี พี Random Dance มูลค่า ห้าพัน บาท ให้สาวสวยคนนี้เลย เข้าตาคณะกรรมการสุดๆ เซ็ตผมเล็กน้อย <laughs> ขอบคุณค่ะ รบกวนคุณลีซังอยู่บนเวทีต่อก่อนนะคะ ยินดีด้วย และสำหรับรางวัลต่อไปค่ะ อย่างที่มะขามบอกกันตลอดเลยนะคะ ในช่วงของการประกวดค่ะ เรามีรางวัลพิเศษหนึ่งรางวัลนั่นก็คือรางวัล Shining Star นั่นเองนะคะ กับเงินรางวัล สามพัน บาท ซึ่งมอบให้สำหรับทีมที่เราอยากจะให้กำลังใจเป็นพิเศษสำหรับทีมนี้เพื่อที่จะเอาไปต่อยอดและโอกาสหน้าจะได้มาประกวดกับเราได้อีกนะคะ และจะเป็นทีมไหนไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ กับ Shining Star และสำหรับทีมที่ได้คือ Rookies นะส่งตัวแทนขึ้นมารับรางวัลกันเลย กับเงินรางวัล Shining Star สามพัน บาทนะคะ ยินดีด้วยกับ Rookie เลิศที่สุดนะคะ ถ่ายรูปนะคะ ยินดีด้วยนะคะกับ Rookies นะคะ และสำหรับรางวัลต่อไปค่ะ กับรางวัล Popular Vote หลายๆคนในที่นี้รวมไปถึงคนที่ดูผ่านทาง YouTube และก็ Facebook นะคะ ได้ร่วมกันโหวตกับรางวัล Popular Vote นี้ และสำหรับทีมที่ได้รับรางวัล Popular Vote จะได้รางวัลถึง หนึ่งหมื่น บาท ทีมไหนดี ทีมไหน ทีมไหน เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ และสำหรับทีมที่ได้รับรางวัล Popular Vote ได้แก่ทีม ทีม Divinize ส่งตัวแทนขึ้นมารับรางวัลเลยค่ะ เงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับรางวัล Popular Vote ว้าว สุดยอด ทุกคนได้ร่วมกันโหวต ดีไหนบอกว่าส่งตัวแทนมาหนึ่งเดียวไม่พอ ขอมาทั้งหมดได้ไหม อ่ะ จัดให้ จัดให้ รางวัล Popular Vote นะคะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลพิเศษ เดี๋ยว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 สักครู่สักครู่ โอเค อ่ะ มองกล้องเลย โอ้โห ใจเย็นนะ ใจเย็นนะไส้ติ่งออกมาแล้วเนี่ย ยินดีกับ Divinize ด้วยนะคะ กับรางวัล Popular Vote ว้าว มีการหันมาฮะได้เหรอ โอเค ลำดับต่อไปค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองกับการแข่งขัน KPOP Cover Dance contest by KTO ในปีนี้เป็นของทีม ทีมไหนดี ทีมไหนดี เงียบนะคะ และสำหรับทีมที่ได้รองชนะเลิศอันดับที่สองจะได้เงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ได้แก่ทีม Lavendize ขึ้นรับรางวัลบนเวทีเลยนะคะ ยินดีด้วย ยินดีด้วย โอเค เดี๋ยวนะ ในออนเลิศนะเลิศนะ มี prop ด้วย Lavendize นะคะ ได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง นี่ตื่นเต้นแทนสามทีมเลยนะ อ่า ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยกับรองชนะอันดับที่สองค่ะ Lavendize เอาล่ะ ทีมที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งทีมไหนดี ทีมไหนดี ไม่ช่วยกันเลยเหรอ ทีมไหนดีคะ ทีมที่ได้รับรางวัลรองชนะอันดับที่หนึ่งได้เงินรางวัล สามหมื่น บาท ได้แก่ทีม เอ็น ที ซิกซ์ ค่ะ ขึ้นมาเลย สาวๆของเรานี่เอง เฉียดฉิวคืออย่างที่คุณตินครูโฟกัสแล้วก็ครูแบงค์บอกนะว่าโอ้คะแนนแบบเฉียดฉิวมากจริงๆสำหรับในรอบ final นะคะ กับสี่ทีมสุดท้าย รอบนี้ทำได้ดี คะแนนห่างกันนิดเดียว ยินดีด้วยนะคะ ได้เงินรางวัลถึงสามหมื่นบาท โอ้ว้าวว้าวสามหมื่นนะแบบสามหมื่นสามหมื่นสามหมื่นตาลุกวาว <laughs> เลิศที่สุดนะคะ มาถึงรางวัลชนะเลิศกับการประกวด KPOP Cover Dance contest by KTO นะคะ ซึ่งยังมีอีกสองทีมใช่ไหมที่ยังไม่ได้รางวัลนั่นคือทีมอะไรคะ นั่นคือทีม Divinize และอีกหนึ่งทีมคือ Castle Neo ฮะอะไรนะ นี่เสียสละให้เพื่อนเลยเหรอ ให้ไปเลยเหรอ ไม่ได้สิ สำหรับทีมที่ชนะเลิศนะคะ ได้เงินรางวัล ห้าหมื่น บาท พร้อมกับถ้วยรางวัล และสำหรับทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในปีนี้ได้แก่ทีม เป็นเอกฉันท์ Divinize ยินดีด้วยนะคะ อ้าว ขึ้นมารับรางวัลบนเวทีค่ะ คือต้องยอมนะ ขนาด Castle Neo ยังบอกว่ายกให้ Divinize ไปเลยแล้วกัน เออ น่ารักมาก มีน้ำใจนักกีฬาสุดๆ โอเคนะคะ ได้รับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาท พร้อมกับถ้วยรางวัลค่ะ และสำหรับในวันพรุ่งนี้ Divinize ก็จะได้มาโชว์บนเวทีนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ สมศักดิ์ศรี สุดยอด มีความเป็นศิลปินมากๆ สะกดอยู่ทุกโชว์เลยนะคะ ต้องยอมสำหรับ Divinize ซึ่งสำหรับเพื่อนๆทีมอื่นนะคะที่อาจจะไม่ได้เข้ารอบ หรือได้รับรางวัลชนะเลิศในปีนี้นะคะ ก็ไปเพิ่มเติมกันได้สำหรับโชว์ของตัวเองนะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ได้ในครั้งต่อไป โอเค Divinize อยู่ก่อนนะคะ และเรียนเชิญคณะกรรมการทั้งสามท่านเรียนเชิญครูตินครูแบงค์แล้วก็ครูโฟกัสนะคะ ได้ถ่ายภาพบนเวทีร่วมกันค่ะ เรียนเชิญค่ะ ขออนุญาตเว้นตรงกลางให้คุณครูด้วยนะคะ คณะกรรมการทั้งสามท่านของเราทำงานหนักมากจริงๆ ถึงแม้ว่าจะมีการคัดเลือกนะคะ แปด ทีมในรอบ semi-final ก็ตามนะคะ แต่ว่า โอ้โห สุดยอด โอเค ตอนนี้นะคะเชิญทุกทีมเลย ทุกทีมนะคะ ทุกทีมเลย ขึ้นถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีมาเลยค่ะ มาเลยค่ะ มาเลยนะคะ Lavendize เอ็น ที ซิกซ์ นะคะ Castle Neo มาเลย ขึ้นเลยนะคะ เลิศเลิศโอเค เดี๋ยวขอให้ทีมงานจัดสักครู่หนึ่งนะคะ เอาให้เห็นกันทุกคนด้วยนะ ยินดีด้วยกับทุกทีมเลยจริงๆนะคะ ที่เข้ารอบมาถึงตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Castle Neo Divinize เอ็น ที ซิกซ์ แล้วก็รวมไปถึง Lavendize ด้วย ส่วนสำหรับทีมอื่นๆนะคะ ไม่ต้องเสียใจ อย่างที่บอกค่ะว่าเรามีรางวัล Shining Star นะคะ เป็นรางวัลให้กำลังใจด้วยพิเศษในปีนี้นะคะ